ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเป็นรีรีวิวของที่เราซื้อมาจากสำเพ็งนะคะ ก็เราแกะหมดแล้ว เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นขวดโหล สมุด สลาม หวีกับกระจก สกูชี่ สองอันนี้เราเจอนะคะ เจอตกแล้วก็เป็นแว่นค่ะ ก็มาดูอย่างแรกกันเลย ค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นขวดโหลนะคะ ซื้อมา แปดสิบ บาทค่ะ เป็นฝาเปิดอย่างนี้นะ อันนี้เราซื้อมาแค่ขวดโหลนะ นกอะเราพับเองแล้วเราก็ใส่ไว้นะคะ ก็มาดูของต่อไปกันเลยค่ะ ของต่อไปก็จะเป็นหนังสือหรือสมุดสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมีเป็นลายนี้นะ มืดอะเดี๋ยวเราแกะให้ดู นี่ก็จะเป็นลายนี้นะ แปะไว้ ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่เสียดายอะค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ลายนี้นะ แล้วก็จะเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นอีก ต่อไปก็จะเป็นแบบเล่มกระดาษเล็กนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ แปะไว้ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูป รูป รูปนะคะ เป็นกระจก ต่อไปก็จะเป็นรูปกรงนกนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาในราคา เล่มนี้นะ ร้อยเดียว ค่ะนี่นะ อันนี้ก็ขอไปทิ้งก่อนนะ ค่ะ ของต่อไปก็จะเป็นสลามนะคะ ที่เราซื้อมาเป็นร้านเดียวกันที่เรารีวิวนะ เพราะเราบอกว่าร้านนี้มันดียังไงก็ไม่รู้เราก็จะเอามานะ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูติดฝาเต็มเลยอะอันนี้นะเราเลือกสูตรวิปปิ้งครีม คือโคตร เออ ขอโทษนะ มัน มันเป็นแบบ เออ วิปปิ้งครีมมากเลยอะ จิ้มก็มีเสียงนะ ก็มาดู อันต่อไปกันเลย อันต่อไปก็จะเป็น ขากระจกและหวีนะ ค่ะ ก็จะเป็นหวี แล้วก็กระจก และอย่างต่อไปก็จะเป็นสกุชี่ ที่เราเจอนะคะ ก็จะเป็นอันนี้อีก ก็เป็นแว่น นี่แหละค่ะที่เราซื้อมาทั้งหมด เราอะชอบอันนี้มากที่สุดเลย ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย